อ๋อกุกกุกอยู่ไฟฟ้าแล้วครับ ท็อปวันโอ้ยอยู่คนละฝั่งครับอยู่คนละฝั่งครับ ทางร้อยเจอกับนินจาหรือเปล่าครับโอ้นินจาก็ไปอีกข้างแล้วครับ สวยพี่ยิงคมก็จะเข้าบาซิเลียแล้วครับจะเจอก่อนหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็เหลือเจ็ดคนครับ สามารถเจ็ดกับแถวลานสกีครับ ใครได้กินไก่ยังมาแน่ครับตอนนี้ครับโอ้ สวยพี่ยิงคมครับ เอฟ ซี ทิวแทนเลยครับคนนี้ครับ บอได้อยู่ในแค้นครับชนะกับบ่มีรางวัลให้เลยครับผู้นี้ครับ ชนะก็เอามารวมสิครับเอาผู้ใดขี่รถครับผู้ใดขี่รถมาครับว่างันครับ โอ้ผู้ใดขี่รถล่าครับนินจาล่าเลยครับโอ้โหนินจาขี่รถล่าครับยิ่งสกินแล้วครับพอแล้วครับ ก่อนกันนายอยู่แถวบาซิเลียนะครับก่อนครับโอ้ก่อนหนีออกมาแล้วครับ นินจาครับสวยพี่สวยนะครับสวยพี่ยิงคมครับ อ่าแล้วครับนินจาแคมแล้วครับ สวยพิงคมเอาแล้วครับเห็นรถแล้วครับตามรถมาพอแล้วครับ เอาแล้วครับจะได้เจอกันแล้วครับคู่นี้ครับ น่าจะพอๆกันแล้วครับ สามารถเจ็ดก็เรียนนอกมอครับ ทางร้อยก็แคมไปครับ สวยพี่ยังคมกับตามล่านินจาอยู่ครับว่างันครับผู้ใดขี่รถครับว่างันครับ เอาเรื่องอยู่เลยครับนี่ตามล่าเลยครับสวยครับ พี่ยิงคมนี่ครับ อ่าครับเห็นรถอยู่ครับแต่บ่เห็นคนครับเอาขี่รถโซ่เลยครับนินจาวางเลยครับ เขาลอยรถไปแล้วครับเขาลอยรถไปแล้วครับ ครับไปครับขี่รถไปใส่ครับอ้อมบาซิเลียอยู่ครับอยากเจอนะจะได้เจอกันอยู่ครับคู่นี้ครับเบิ่งส่งครับ นินจาครับสวยพี่ยิงคมนี่ อ่าขี่มันรอครับนินจาของใดครับนินจากับบสนครับ เหลือเจ็ดคนครับ ก่อนก็แคมไปครับ กุ๊กกุ๊กก็เลื่อนหาจนนั่นแหละครับ ทับบ้านกันอยู่แถวอับกอครับ อ่าครับตอนนี้ก็เริ่มมาร่วมกันอยู่บาซิเลียแล้วครับ เอาน่าจะได้พ่อกันหรือเปล่าครับสวยครับ ถังลอยครับถังลอย สามารถเจ็ดเรียนนอกมอครับ อ่าถังลอยอยู่ฝั่งนี้ครับ โอ้เล่นเมาไงเป็นเวียนหัวเลยครับ ยิ่งคมเลยครับอ้าวเช็คระเบิดแล้วครับเอาแล้วครับนินจาจกปืนรวยๆแล้วครับ เอาแล้วครับ อ๋อมั่นใจแล้วครับอยู่เทิงนี้แล้วครับ เอาแล้วครับสวยพี่ยิงคมครับโดนไปครับ โดนไปครับจังหวะนี้นินจาจะเอายังไง นินจาเลี่ยมดีครับเลี่ยมดีครับจังหวะนี้ เอาโดนหลอยครับโอ้โดนกุ๊กกุ๊กหลอยครับมาในสายครับกุ๊กกุ๊กครับโอ้กุ๊กกุ๊กมาแจมครับ โอ้กุ๊กกุ๊กมาแจมครับ กุ๊กกุ๊กมาแจมครับ รู้ไหมครับทั้งบ้านมีคนอีกครับโอ้มี เอ็ม เจ็ดเก้า ด้วยครับโอ้ เกินไป โอ้โดนไปครับ โอ้โหไอ้บอท่านครับสวยครับ โอ้โหบอรอดครับโอ้โห กุกกุกครับโกงเกินแล้วมีหอด เอ็ม เจ็ดเก้า ครับยิงถิ่มเลยครับโอ้โห เกินไปตอนนี้ก็เหลือห้าคนครับ สามเจ็ดก็แคมอยู่ครับเล่นท้ายหมอเขาครับ ทั้งร้อยกับเอาน่าจะได้เจอกับท็อปวันมานี่ ท็อปวันกำลังจะเข้าบาซิเลียครับ ท็อปวันกุกกุกครับ ก่อนเงียบเลยครับก่อนครับ โอ้ก่อนก็มาแถวทุ่งหญ้าครับพ่อพอไปครับ ครับตอนนี้เหลือหาคนครับ นายมีโอกาสได้นะก่อนท็อปวันถังลอยครับสามห้าเจ็ดครับกุกกุกกับบาซิเลียครับลาเลยครับ ครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าบาซิเลียกันเบิดแล้วครับ เมืองจบที่บาซิเลียครับร่วมกันแล้วครับจังหวะนี้ครับ กุกกุกก็เก็บไปสามครับ ครับก่อนมาบาซิเลียแล้วครับ นายจะได้เจอกับถังลอยหรือเปล่า ก่อนกับถังร้อยน่าจะได้เจอกันแล้วครับจังหวะนี้ เอาครับเข้าใกล้กันแล้วครับก่อนกับถังร้อยครับ เอาครับได้ยินเสียงกระทะแล้วครับเอาแล้วครับได้ยินเสียงแล้วครับโจกปืนแล้วครับ ถังร้อยเอาแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ เห็นก่อนขึ้นไปบนบ้านครับ อืมเอาแล้วครับฟันใส่กันแล้วครับ หันซ้ายหันขวาคือเอาโดนโดนโดนครับก่อนครับ ก่อนโดนถังร้อยมาแล้วครับ ถังร้อยครับเอาไหนครับตั้งหลักก่อนครับไม่อยากปะทะครับ ถังร้อยมาไม่อยากปะทะครับ เอา เอ็ม เจ็ดเก้าผู้ใดครับ เอ็ม เจ็ดเก้าผู้ใดเอานั่นนี่ กุ๊กกุ๊กอีกว่า โอ้กุ๊กกุ๊กครับกุ๊กกุ๊กมาแจมอีกแล้วครับ กุ๊กกุ๊กมาแจมครับ โอ้เจ็บครับ โดนไปลอยกลัวครับ ข้างบนก็มีก้อนอีกครับ ถังร้อยโอ้มาลงรถเลยครับอยู่หันก็มีคนครับ กุ๊กกุ๊กเอาไหนครับ โอ้สามเสาครับอยู่ตอนนี้ครับมีสามคนครับ อยู่ลงรถเทิงบ้านกุ๊กกุ๊กอยู่กลางมี เอ็ม เจ็ดเก้า งัดขึ้นไปแตกเลยครับก่อนครับโอ้โห โอ้กุ๊กกุ๊กโอ้โหโดนถังลอยสอยเอาครับโอ้โห ถังลอยยิงหัวไปครับ โอ้โห อ้าวเหลือตอนนี้เหลือสามคนครับ เหลือถังลอยท็อปวันครับสามห้าเจ็ดครับโอ้ไปเป็น ได้บัตรไปครับ ครับเหลือสามคนสุดท้ายครับ ถังลอยครับ สามห้าเจ็ดครับ เล่นขอบวงครับสไตล์ตากันแล้วครับ <laughs> เกินไปเกินไปสามห้าเจ็ดอ่ะ สามห้าเจ็ดอ่ะเกินไปเอาไปหนึ่งไลค์หน่อยสามห้าเจ็ด ต่อวันครับสามคนสุดท้าย มาดูครับถังไหลก็อยู่รถครับ สามห้าเจ็ดอยู่ข้างบนครับบนเขา ท็อปวันก็อยู่ข้างล่างครับน่าจะได้เจอกับถังไหลหรือเปล่า โอ้ยิงกันเลยครับเหิมเลยครับถังไหลเหิมครับ ถังไหลเหิมเลยครับถังไหลครับ อ้าวพอท็อปวันแล้วครับจังหวะนี้ครับยิงไปครับ ท็อปวันครับท็อปวันครับจังหวะนี้ ท็อปวันพันเลือดแปบครับเห็นแล้วครับยิงมาจากลงรถครับ สามารถเจ็ดอยู่บนเขาครับยิงกันอยู่ไสครับ อยู่ในวงครับท็อปวันครับถังลอยก็อยู่ในวงครับสามารถเจ็ดแล้วครับอยู่นอกวงครับจังหวะนี้ ต้องหาทางเข้าวงแล้วครับ เอาไงครับจ้องอยู่ครับตะวันจ้องอยู่ครับ อ้าวถังร้อยเจอสามเจ็ดแล้วครับ สามเจ็ดเอาไหนครับเขาวงเห็นไปครับเขาอยู่ซ้ายมือครับสามเจ็ดครับหน้าเขาอยู่ข้างหน้าครับ โอ้สามเจ็ดเห็นต้องอ้อมก่อนครับจังหวะนี้ครับ สามเจ็ดว่าบ่อยากเครียดนะว่าสันว่าสามเจ็ดว่า ที่ได้ได้ท็อปวันกับดักอยู่ตั้งผีกันครับ อ้าววงเป็นใจสามเจ็ดด้วยครับ สามเจ็ดหรือเปล่า สามเจ็ดหรือเปล่า ลอยอยู่หินครับสามเจ็ดอยู่หลังบ้านครับท็อปวันครับอยู่คนละมุมครับ หลังหินหลังบ้านครับเอาละครับท็อปวันเห็นแล้วครับ ท็อปวันมาเขาวงกันครับเอ้าโดนถังลอยมาครับ ถังลอยตอดมาครับ สามเจ็ดอยู่มุมบ้านขวามือครับถังลอยนี่ครับ ท็อปวันแลนแล้วครับตอดไปครับ ผู้ใดใดครับเอาแล้วครับดันเอาแล้วครับจังหวะนี้ต้องเอาแล้วครับ ถังลอยมา กลางไงว่อไว้ครับกลางวงครับตั้งล้อไปเลยครับ โอ้ท็อปวันยิงจ่อมาครับเอาสามเจ็ดเอาไหนครับ สามเจ็ดลูดครับโอ้โห โอ้นี่แหละครับสามห้าเจ็ดครับหนึ่งหนึ่งกันแล้วครับจังหวะนี้ท็อปวันหนีตายหมออยู่ครับจังหวะนี้สามเจ็ดกับพันยาอยู่ครับเอาครับท็อปวันกับสามห้าเจ็ดครับ จังหวะนี้ครับสามห้าเจ็ดจ่อไอ้ว่อไปครับอ้าวโขดหินครับเอาแล้วครับโอ้วงเป็นใจให้สามห้าเจ็ดน้ำครับ วงเป็นใจให้สามห้าเจ็ดน้ำครับ โอ้โห เอาไงครับท็อปวันท็อปวันจ่อไอ้ว่อไป จ่อไอ้ว่อไป ดวลกันหนึ่งครับโอ้ท็อปวันครับจ่อไอ้ว่ออย่างเดียวครับโหดครับโอ้เข่าครับโดนไปเม็ดนึงครับ เอา สามห้าเจ็ดมั่นใจดันเอาท็อปวันเอาเอื้อนครับเอาเอื้อนครับจังหวะนี้เอา ต่างคนต่างเข้ามาครับสามเจ็ดมือระเบิดครับ มือระเบิดครับ โอ้โหท็อปวันครับกลางเบิดเลยครับไอ้ว่อครับถือลูกซองออกมาครับปืนลูดเอาไหนครับ สามเจ็ดเลียนหนีตายนอกงอก โดนซับไป ท็อปวันเอาไหนครับดวลกันแล้วครับโอ้โห ท็อปวันเอาไปครับโอ้โห ท็อปวันได้ไปนะครับท็อปวันครับ ได้ไปครับเป็นผู้ชนะในรอบนี้ไปครับ